สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาเรียนบทเรียนออนไลน์กันนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ บทเรียนออนไลน์ในวันนี้ คุณครูจะมาสอนนักเรียนในการอ่านออกเสียง การเทียบเสียงพยัญชนะไทยอังกฤษ ซึ่งเป็นพื้นฐานในการอ่านอังกฤษได้คล่องขึ้น คุณครูมีคลิปวิดีโอ มาให้นักเรียนศึกษาเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้พร้อมกับคุณครูนะคะ
Hi guys, welcome to English Down Under. สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียน ฝึกออกเสียง A to Z เทียบเสียงพยัญชนะ ภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย เริ่มต้นที่ตัวอักษรภาษาอังกฤษกันก่อน ตัวอักษรภาษาอังกฤษมีทั้งหมด 26 ตัว หน้าตาเป็นดังนี้ค่ะ นักเรียนจะเห็นตัวสีแดงๆ คือ A E I O และ U 5 ตัวนี้เป็นเสียงสระภาษาอังกฤษ ส่วนตัว W และตัว Y ที่เป็นสีเขียวนะคะ สองตัวนั้นเป็นได้ทั้งเสียงสระและเสียงพยัญชนะค่ะ เรามาดูที่ฝั่งภาษาไทยกันบ้าง ภาษาไทยมีทั้งหมด 44 ตัว หน้าตาเป็นดังนี้ค่ะ ถ้านักเรียนยังท่องไม่ได้ สามารถหยุดวิดีโอนี้ และเขียนลงไปในสมุดได้เลยนะคะ ถึงเวลาที่เราจะได้มาเทียบเสียงกันค่ะ A ออกเสียงว่า a ant มด B B bird นก C K cat แมว C อาจเป็นซอโซ่ก็ได้เช่นกันค่ะ เช่นคำว่า city ที่แปลว่าเมืองหลวงนั่นเอง D D dog สุนัข E E egg ไข่ F fan พัดลม G G girl เด็กผู้หญิง G อาจเป็นเสียง John John แบบที่มีเสียงสั่นในลำคอด้วยนะคะ เสียงสั่นก็คือเวลาที่เราจับลำคอแล้วพูดไปด้วย ลำคอจะสั่นด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่า giraffe ที่แปลว่ายีราฟนั่นเองค่ะ H hen แม่ไก่ I E ink น้ำหมึก J J J เหยือก ตัว J จะออกเสียงเหมือนตัว G ค่ะ K K King พระราชา L L love รัก M M man ผู้ชาย N N nose จมูก O R ox วัวตัวผู้ P P pen ปากกา Q Q Queen พระราชินี ตัว Q จะเป็นเสียงคอควายและวอแหวนควบกันนะคะ R R ring แหวน ภาษาอังกฤษจะไม่มีกระดกลิ้นเหมือนรอเรือในภาษาไทยนะคะ S Sun พระอาทิตย์ S ที่นำหน้าตัว T จะเป็นเสียงสอเสือค่ะ เช่นคำว่า stop ที่แปลว่าหยุด T tall สูง U A umbrella ร่ม V V van รถตู้
ตัวนี้จะคล้ายกับเสียง
ฟอฟัน หรือว่าฝอฝา ที่มีเสียงสั่นในลำคอร่วมด้วยค่ะ W W woman ผู้หญิง X Xerox ถ่ายเอกสาร ตัว X เป็นเสียงคอควายและซอโซ่ควบกัน แต่จะเน้นที่ซอโซ่มากกว่าค่ะ Y Y yellow สีเหลือง Z Z zero ศูนย์
ตัวนี้จะคล้ายกับเสียงซอโซ่แต่จะมีเสียงสั่นในลำคอด้วยค่ะ
เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ กอไก่ G ขอไข่ K ขอขวด K คอควาย K คอคน K คอระฆัง K จอจาน J ซอโซ่ S ยอหญิง Y ดอชฎา D ฐอฐาน T ทอนางมณโฑ D ทอผู้เฒ่า T นอเณร N ดอเด็ก D ถอถุง T ทอทหาร T ทอธง T นอหนู N บอใบไม้ B ผอผึ้ง P ฝอฝา F พอพาน P ฟอฟัน F พอสำเภา P มอม้า M ยอยักษ์ Y รอเรือ R ลอลิง L วอแหวน W สอศาลา S สอฤษี S สอเสือ S หอหีบ H ลอจุฬา L ฮอนกฮูก H จะเห็นว่ามีอีกหลายตัวที่เรายังไม่ได้เทียบเสียงกันเลย ครูใส่ดาวไว้ให้นักเรียนเห็นชัดๆนะคะ ทีนี้ก็ไปเทียบเสียงตัวที่เหลือกันเลย เริ่มที่ตัวงองูค่ะ ภาษาอังกฤษจะเป็นตัว N G ออกเสียงว่า ยกตัวอย่างเช่น sing ที่แปลว่าร้องเพลงค่ะ ตัวชอช้าง ชอกระเชอ หรือว่าชอชิง จะเป็นตัว C H chair เก้าอี้ ตัวตอเต่าหรือตอประตัก ใกล้เคียงที่สุดก็คือตัว T ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า star ที่แปลว่า ดาว แต่ถ้าเป็นคำศัพท์ทั่วๆไปที่ขึ้นต้นด้วยตัว T จะอ่านเป็นเสียงทหรือทอทหารเสมอค่ะ ตัวปอปลาใกล้เคียงที่สุดก็คือตัว P ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า speak ที่แปลว่าพูด คำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว P จะอ่านเป็นเสียงพหรือพอพานเสมอค่ะ มาถึงตัวสุดท้ายก็คือออ่าง สามารถแทนได้ทั้ง 5 ตัวเลยค่ะ A E I O และ U ตามเสียงสระที่เราจะได้เรียนรู้กันในคลิปหน้านะคะ ครูก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนทุกท่าน
เป็นไงบ้างคะนักเรียนสำหรับคลิปวิดีโอที่คุณครูนำมาให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้า นักเรียนเริ่มจะจำได้หรือยังคะ ถ้านักเรียนยังจำไม่ได้ ครูฝากให้นักเรียน ย้อนคลิปวิดีโอนี้ฝึกทบทวนบ่อยๆนะคะ นักเรียนจะได้อ่านภาษาอังกฤษได้เก่งขึ้น วันนี้นักเรียนคุณครูขอจบคลิปวิดีโอแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ